อ่า ถัดมาเป็นขายเชื่อกรณีที่สี่ ขายเชื่อกรณีที่สี่คือ N ทับสามสิบ เขียนยังไงคะรับทับ N ทับสามสิบ รับรับเดือนหน้ารับเดือนถัดไปถูกต้องอย่างเช่นพฤษภาคมที่ขาย สี่หมื่นแปดพัน นะคะก็จะไปรับเดือนมิถุนา บรรทัดนี้เขียนลงไปค่ะว่ารับเดือนถัดไป ดังนั้นตอบอาจารย์ค่ะว่าบรรทัดรับเดือนถัดไปเดือนมิถุนายน เงินสดรับกี่บาท สี่หมื่นเท่าไหร่ สี่หมื่นแปดพัน ยอดสดรับเดือนกรกฎาคม เป็นกี่บาท แสนสองหมื่นถูกต้อง ยอดสดรับเดือนสิงหาคม เจ็ดหมื่นสอง ยอดสดรับเดือนกันยายน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน แล้วมีลูกหนี้เท่าไหร่คะ ถูกต้อง บวกรวมยอดเงินสดรับค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ขายเชื่อทั้งหมดนะเรามีขายสดด้วยก็ต้องเอายอดเงินสด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเข้าไปด้วยกัน เดือนกรกฎาคมก็จะเป็นหนึ่งแสนเท่าไหร่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะคะมาจากแสนสอง บวกกับ นะคะหนึ่งหมื่นแปดพัน ยอดสดรับเดือนสิงหาคมได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กันยายนได้เท่ากับ สองแสนสี่พัน และสรุปยอดลูกหนี้ได้เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ดีมากค่ะ สูตรของกรณี N ทับสามสิบ ก็คือนะคะรับในเดือนถัดไปนะคะ